สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกล่องนะคะ ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ของกระจุกกระจิกนะคะ วางไว้บนโต๊ะทำงานนะคะ ก็พับเป็นรูปเหมือนกับรูปดอกไม้เลยนะคะ สวยๆน่ารักนะคะ เช่นเราอาจจะใส่ อุปกรณ์นะคะ ในการทำงานของเรา อันนี้คลิปนะคะ คลิปใส่ไปเลยนะคะ ยางลบนะคะ ใส่ไปอยู่ในที่เดียวกันแบบนี้นะคะ หรือไม่นะคะ เราก็สามารถนำมาใส่ลูกอมได้นะคะ เราเอาตัวนี้ออกก่อนนะคะ มีขนมมีลูกอมแห้งๆนะคะ เราก็เอามาใส่ ใส่ได้นะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ วางไว้นะคะ ทำงานไปแล้วก็หยิบไปนะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษสีนะคะ อันนี้เป็นกระดาษสี หรือถ้าเราไม่มีกระดาษสีนะคะ เราจะใช้กระดาษธรรมดา หรือกระดาษลายก็ได้นะคะ หนึ่งแผ่นนะคะ ขนาดเท่ากับ เอ สี่ นะคะ เมื่อได้มาแล้วนะคะ เราก็จะพับกระดาษนี้นะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รีดลงไปพับแบบนี้เลยนะคะ และส่วนที่เกินตัวนี้นะคะ เราก็จะตัดออก ส่วนนี้เราตัดออกนะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ คลี่ออกมานะคะ พอคลี่ออกมาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันหมดเลยนะคะ อันนี้เราพับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกพับอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลี่ออกนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็พับครึ่ง อีกหนึ่งครั้งนะคะ พับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ คลี่ออกแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพับให้เป็นสี่เหลี่ยมรูปเล็กนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปเล็กนะคะ แบบนี้ หยิบนะคะ ด้านขวามือขึ้นมานะคะ รีด แล้วก็พับนะคะ ตามแบบนะคะ แบบนี้ แล้วก็รีดลงไป แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับ หยิบอันต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แล้วมาทำด้านที่เหลือค่ะ เราจะพับหมดทุกด้านเลยนะคะ อันนี้อันสุดท้ายนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วจับให้อยู่ในรูป เอ่อ นี้แบ่งออกเป็นแบบนี้นะคะ สองส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราจะตัดส่วนตรงนี้ออกนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ วางในเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ปลายแหลมอยู่ข้างบนนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้จะมีรอยพับอยู่นะคะ เราหยิบด้านที่อยู่ขวามือนะคะ พับขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่าให้ถึงเส้นกึ่งกลางนะคะ รีดให้เป็นรอย เสร็จแล้วด้านซ้ายมือก็พับเหมือนกันนะคะตามนี้นะคะ เมื่อพับได้ตามนี้แล้วนะคะ เราก็คลี่ตรงนี้ออกนะคะ ดึงออกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับมุมที่เป็นรอยพับเมื่อกี้นี้ค่ะ พับเข้าไปข้างใน ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็กดลงมาเป็นแบบนี้ พับอันบนขึ้นไป นะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยนะคะ อ่า เสร็จไปหนึ่งด้าน มาทำอีกคู่ต่อไปค่ะ จับคู่นี้เลยนะคะ พับเหมือนเดิม แล้วก็คลี่ออก เห็นนะคะ พับหักมุมเข้าไป กดลงมา แล้วก็พับอันบน กลับขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ พับเก็บ ต่อไปทำ คู่สุดท้ายนะคะ คู่นี้นะคะ พับเหมือนเดิมค่ะ พับขึ้นไปนะคะ อ่า ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลือคู่สุดท้ายอีกคู่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้คิดว่าหมดแล้วนะคะ ก็พับไปนะคะ รูปแบบเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็คลี่ออกนะคะ แล้วก็พับส่วนที่พับเมื่อกี้ กลับเข้าไปข้างในนะคะ กดลงมา พับอันบนย้อนขึ้นไปนะคะ อ่า ตรงนี้เราก็พับหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปส่วนแหลมๆที่เหลือตรงนี้นะคะ ที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็พับหักลงมาข้างล่าง แบบนี้นะคะ อ่า พับลงมา แบบนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วส่วนปลายแหลมตรงนี้นะคะ เราพับนะคะ พับขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ปลายแหลมอยู่ริมนี้พอดีเลยนะคะ พับขึ้นไป แล้วก็กดนะคะ ให้เป็นรอย อันนี้เป็นกระดาษแข็งนะคะ ก็จะกดยากหน่อยนะคะ ถ้าเราเอากระดาษอ่อนกว่านี้นะคะ เราก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ ก็จะเป็นรอยแบบนี้ พับขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็คลี่ลงมานะคะ ต่อไปเราก็จะจับนะคะ คลี่ส่วนที่เราพับออกทั้งหมดเลยนะคะ คลี่ออกมานะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วกดนะคะ ตามที่เราพับไว้นะคะ กดข้างในนะคะ แบบนี้ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เราก็จับตกแต่งข้างนอกให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กล่องใส่ของอเนกประสงค์นะคะ ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ลูกอมลงไป ใส่ฮอนลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางบนโต๊ะทำงานนะคะ ทำไปเราก็หยิบไปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ